สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฝึกอ่านคำที่ประสมสระเอือ เรื่องที่ 2 นะคะ สระเอือประกอบด้วยสระเอ สระอือ และตัวอ เอ อือ อ รวมเรียกสระเอือ เมื่อเห็นสระเอือให้นึกถึงคำว่า เสือ สอเอือ เสือ ขอเอือ เขือ หอนอเอือ เหนือ กอลอเอือ เกลือ ชอเอือ เชือ ไม้เอก เชื่อ นอเอือ เนือ ไม้โท เนื้อ เนื้อ นอเอือ เนือ ไม้โท เนื้อ มะเขือ มออะมะ ขอเอือ เขือ มะเขือ เกลือ กอลอเอือ เกลือ เกลือ น้ำเหนือ นออำนำ ไม้โท น้ำ หอนอเอือ เหนือ น้ำเหนือ เหลือเชื่อ หอลอเอือ เหลือ ชอเอือ เชือ ไม้เอก เชื่อ เหลือเชื่อ 1 น้ำเหนือ ซื้อ เนื้อ 2 น้ำเหนือ ซื้อ มะเขือ 3 น้ำเหนือ ซื้อ เกลือ 4 น้ำเหนือ แกงเนื้อ ใส่ มะเขือ และเกลือ 5 แม่ ว่า โอ้โห อร่อย เหลือเชื่อ หมั่นฝึกอ่านนะคะ สวัสดีค่ะ